หลังจากที่กลับมายังโปรแกรมทีมชาติครับในสัปดาห์นี้ทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราจะกลับมาเล่นเกมลีกอีกครั้งโดยที่เกมนี้ครับจะเป็นการแข่งขันเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์ที่ สามสิบ ของทั้งสองทีมซึ่งทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราจะมีคิวบุกไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมของทางอาร์เซนอลในช่วงดึกของคืนวันอาทิตย์ที่ สี่ เมษายนเวลา สองนาฬิกาตรงตามเวลาในประเทศไทยครับและก็อย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนที่เกมการแข่งขันนั้นจะเริ่มต้นขึ้นในทุกสัปดาห์ทางช่อง LiverpoolToday ครับจะพาทุกคนนั้นไปทำการวิเคราะห์พูดถึงฟอร์มและคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามรวมถึงคาดการณ์ผลการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในเกมดังกล่าวอีกด้วยแหละครับซึ่งก่อนที่จะไปเข้าบทวิเคราะห์ก็ฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe ในช่อง YouTube ของ LiverpoolToday กันด้วยนะครับโดยที่ปัจจุบันทางอาร์เซนอลเจ้าบ้านครับพวกเขานั้นรั้งอยู่ที่อันดับ เก้า ของตารางคะแนนโดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบสอง เสมอ หก และแพ้ สิบเอ็ด เกมมี สี่สิบสอง คะแนนส่วนทางลิเวอร์พูลของพวกเราผู้มาเยือนครับอยู่ที่อันดับ เจ็ด ของตารางคะแนนแข่งไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบสาม เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า มี สี่สิบหก คะแนนและเราครับจะไปเริ่มกันที่สถิติการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยโดยที่การพบกันระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลห้าครั้งหลังสุดครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลภายในประเทศทั้งหมดเลยนั่นก็คือในรายการพรีเมียร์ลีกคาราบาวคัพแล้วก็คอมมูนิตี้ชิลด์โดยในวันที่ สามสิบ ตุลาคมปี สองพันสิบเก้า ครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เสมอกับทางอาร์เซนอลไป ห้า ประตูต่อ ห้า ในรายการคาราบาวครับก่อนที่ในเกมดังกล่าวครับจะเป็นทางลิเวอร์พูลที่ดวลจุดโทษเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ในเกมนั้นถัดมาพวกเขาพบกันในรายการพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลได้เล่นในบ้านพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง จากนั้นพวกเขาก็ได้มาเจอกันในรายการคอมมูนิตี้ชิลด์เสมอในเวลา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แต่ครั้งนี้เป็นทางอาร์เซนอลครับที่ดวลจุดโทษเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้และต่อด้วยเกมลีกลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เอาชนะอาร์เซนอลไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ปิดท้ายด้วยเกมล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเพิ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบ นี่เองครับเป็นฟุตบอลรายการคาราบาวครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับทางอาร์เซนอลไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และก็เป็นทางไอปืนใหญ่ที่สามารถดวลจุดโทษเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ในครั้งล่าสุดจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสถิติที่ออกมาครับทั้งคู่นั้นดูจะสูสีกันเป็นอย่างมากเพราะพวกเขานั้นเสมอกันถึง สาม เกมและผลัดกันแพ้และชนะคนละเกมนั่นจึงทำให้เกมในวันอาทิตย์นี้ดูจะสูสีและน่าสนใจเป็นอย่างมากต่อมาเราไปดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลกันก่อนเลยต้องบอกว่าผลงานภาพรวมของอาร์เซนอลในช่วงที่ผ่านมานั้นถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาของไอ้ปืนใหญ่นั้นพวกเขาชนะได้เพียงแค่ สอง เกมรวมทั้งเสมอ สอง แต่แพ้เพียงแค่ หนึ่ง มันจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าฟอร์มของพวกเขานั้นยังไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ส่วนในเรื่องของผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บครับก็มีในรายของดาวิดลุยเพียงแค่คนเดียวส่วนในรายของกรานิตชาก้าบุกโยซาก้าแล้วก็เอมิลสวิตโรทั้งสามคนนั้นจะพร้อมลงสนามในเกมนี้หรือไม่นั่นจึงเป็นที่คาดกันว่าในเกมนี้ครับอาร์เซนอลน่าจะจัดทีมมาในระบบ สี่ สอง สอง สาม หนึ่ง นำโดยผู้รักษาประตูชาวเยอรมันอย่างแบรนด์เรโนแนวรับสี่คนไล่จากขวาไปซ้ายครับทางขวาเป็นเฮกตอร์เบียลินคู่เซนเตอร์ในเกมนี้ครับเป็นทางด้านของโรบโฮดิงยืนจับคู่กับกาเบรียลมาการเยสส่วนทางซ้ายครับเป็นคีแรนเทียนี่ขยับขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์ตัวรับสองคนน่าจะเลือกใช้ทางด้านของโทมัสปาเตมิดฟิลด์ชาวกลาน่ายืนจับคู่กับกลานิชชากาสามมิดฟิลด์ตัวรุกมีบูกาโยซากามาตินโอเดนกาและก็เปียร์เอเมริกโอบาเมยองและหน้าเป้าในเกมนี้น่าจะเลือกใช้อเล็กซองลากาเซตครับตัดภาพมายังทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับต้องบอกว่าฟอร์มห้านัดที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลนั้นถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีเพราะถึงแม้จะชนะได้สามเกมแต่พวกเขาก็แพ้ถึงสองเกมอย่างไรก็ตามหากมองในแง่ดีสองเกมที่ก่อนจะพักเบรกทีมชาติครับลิเวอร์พูลนั้นสามารถเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกได้สองประตูต่อศูนย์แล้วก็บุกไปเอาชนะวูฟแฮมตันได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นการเรียกขวัญกำลังใจของนักเตะให้กลับมาได้ส่วนในเรื่องของผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บของลิเวอร์พูลฐานะของโรเบโต ฟิร์มิโนจะกลับมาฝึกซ้อมได้ในช่วงกลางสัปดาห์นี้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าในแมตช์นี้เขาจะพลาดการลงสนามแต่ในตำแหน่งดังกล่าวก็ถูกทดแทนด้วยทางด้านของดิโอโกโจตานักเตะที่ฟอร์มฮอตที่สุดในช่วงโปรแกรมทีมชาติที่ผ่านมาส่วนที่เหลือครับไม่ว่าจะเป็นฟานไดมาติปโกเมสและก็เฮนเดอร์สันซึ่งก็อาจจะนับรวมถึงในรายของเคเลเฮอร์ทั้งหมดได้รับอาการบาดเจ็บเหมือนกันนั่นจึงเป็นที่คาดกันว่าในเกมนี้เยอร์เกนคล็อปน่าจะจัดทีมมาในระบบเก่งนั่นก็คือ สี่ สาม สาม นำโดยนายทวารชาวบราซิลอย่างอลิสันเบรเกอร์แนวรับสี่คนไล่จากขวาไปซ้ายครับทางขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์น่าจะยังเป็นทางด้านของนาธานเอลฟิลิปยืนจับคู่กับโอซานคาบักส่วนทางฝั่งซ้ายยังเป็นแอนดี้โรเบร์ตสันสามมิดฟิลด์ตัวกลางประกอบไปด้วยทางด้านของเตียโกอาคันทาร่าฟาบินโยแล้วก็จอร์จินิโอไวนาดุมส่วนในแดนหน้าสามคนครับโมฮัมเหม็ดซาลาดิโอโกโจตาแล้วก็ซาดิโอมาเน่เอาเลยครับและเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการณ์ผลการแข่งขันว่าจะจบลงยังไงโดยผลที่ทางวูสกอร์ได้คิดออกมาครับอาร์เซนอลพวกเขาจะเปิดบ้านแพ้ต่อทางลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อสองนั่นเองแหละครับสำหรับวันนี้ครับ LiverpoolToday ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ LiverpoolToday กันด้วยนะครับสวัสดีครับ